เดือดแล้ว คั่วก่อน ให้หอมๆ กินแล้วยังไม่ได้กินข้าวเลย สวัสดีค่ะวันนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะ ทุกคนยายเพ็ญกำลังจะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะค่ะเนาะ อ่อมไก่ ใส่หยังวะติ ของงูเงี้ยวเนาะค่ะเนาะ ยายเพ็ญ คั่วไก่แล้ว อ่ะสิใส่เครื่องเทศเนาะค่ะเนาะ โอ้ย เปิดตัวดูดก่อนเนาะค่ะเนาะ กลิ่นมันฉุนแห้งมาก ขาลงไป โอ้ยใจ <coughs> อมไก่ใส่บักงูเงี้ยวใส่ ผักชีลาวเนาะค่ะเนาะผักอีตูจะเป็นไปเก็บจากสวนเมื่อกี้เลย มื้อนี้ไป ตลาดกับคุณทิม เพราะว่ามื้ออื่นเป็นวันพระเนาะค่ะเนาะ มาทักมาทายเลยค่ะเด้อทักทายคำ มืดตื้อเลยตอนนี้ บางที6 โมงนี่ ยังบ่ได้มืดเด้ทุกคนซุมื้อนี่ยังบ่ได้6 โมงนี่มืดละ อากาศเปลี่ยนเนาะค่ะเนาะ ลมวีวีเลยตอนนี้ บางมื้อกะ ช่วงบ่ายนี่ร้อน มาเย็นมาหนาวยามมื้อแลงค่ะทุกคนบ้านยายเพ็ญสิเป็นแบบนั้นเนาะค่ะเนาะสิมีลมเนาะค่ะเนาะ สิมีลมวีวียามมื้อแลง คุณทิมกินแล้ว แล้ว กินง่ายๆเมนูเรานั่นล่ะ เฮ็ดกินเอง เฮ็ดแล้วก็เอิ้นยายเพ็ญไปซิม <laughs> เอิ้นยายเพ็ญไปซิมฝีมือเจ้าของเนาะค่ะเนาะ คั่วให้น้ำแห้งไปหน่อยก็สิเติมน้ำเนาะค่ะเนาะ เพ็ญสิหั่นนี่บักงูเงี้ยว หั่นบักงูเงี้ยวไปล้าง บักแนบยายเพ็ญก็มีเด้บักแนบแม่ยายเพ็ญเก็บให้เนาะค่ะเนาะทุกคนหน่วยใหญ่มาก แต่ว่ายายเพ็ญน่ะ ยังบ่ทันได้มีแนวแกงใส่เนาะค่ะเนาะมันต้องแกงใส่ปลาบักแหนบมันต้องเข้ากับปลาเนาะค่ะเนาะใส่หมูใส่ไก่มันก็บ่เข้ากันนะแต่ว่ามื้อนี้ยายเพ็ญอยากกินเนี่ย อยากกินเนี่ยออมอันนี้เนาะค่ะเนาะ ใส่ไก่ เอาไปกินมื้อใหม่อันนั้น มื้อคืนดึกๆก็คุยกับลูกอีก คุยกับลูกสองรอบคนในหมู่บ้านยายเพ็ญ บอกแล้ว บอกอีกแล้วย้ำอีก บ่ให้เด็ดขาด ดึกดื่นๆก็โทรมาโอ้ยมันใส่บ่ได้เนาะเราเป็นพอแนวใด ใช้ไม่ได้ ก็สิมาขอเงินลูกเฮา ไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเพิ่นซั่นตัว มี FC เด้ มาคุยกับยายเพ็ญหลังไมค์ ว่าถ้าเกิดผัวเก่ามายาม ลูกฮอดบ้านหลายยายเพ็ญว่าซั่น โอ้ยถ้ามายามยายเพ็ญฮอดบ้านน่ะยายเพ็ญบ่ให้เข้าบ้านทุกคนไม่ต้อนรับเนาะค่ะเนาะบอกเลย ยายเพ็ญเคยเว้าแล้วตั้งแต่คุณ ตั้งแต่ ที่เพิ่น อยากมาพ้อลูกแต่พูดละยายเพ็ญก็ยังว่าถ้าไปพ้อกันอยู่หม่องอื่นเนี่ยที่บ่แม่นอยู่ในบ้านนี่โอเคให้ไปเนาะค่ะเนาะแต่ว่าถ้าสิมาหากันอยู่เฮียนนี่บ่เนาะค่ะเนาะบ่ต้อนรับ แม่น้ำแห้งแล้วติหาตะคุยอยู่นี่ แห้งแล้ว เติมก่อนเนาะค่ะเนาะ ใส่น้ำอีกสักหน่อย ฝาหม้ออยู่ไสล่ะ โอ้ยฝาหม้อยายเพ็ญอยู่ไสเนาะนี่ ส่วนที่ได้กินทุกคน <laughs> กินข้าวเด้อกินละมื้อนี้ บ่ต้อนรับเนาะค่ะเนาะบ่เอาบ่ให้มา บ่ต้องพ้อกัน ไม่ต้องพ้อไม่ต้องเจอกันอีกเลย มาจบกันแบบว่าสวยโอ้ยอย่ามาพ้อกันเถอะ โอ้ยคุยอยู่ สายกับเขาเนาะค่ะเนาะ สายเข่าค่ะทุกคนค่ะเมื่อกี้นี่กำลังคุย ผักชีลาว ผักชีลาวงามหลายสะออน แต่ว่าบ่เป็นของแม่ยายเพ็ญเด้อค่ะเด้อซื้อมา งามของแม่ยายเพ็ญรุ่นที่สองนี่คือ ต้นน้อยๆอยู่ ต้น บ่ได้ใหญ่ ปานนี้เนาะค่ะเนาะรุ่นแรกมันคือขายหมดแล้ว ผักชีลาว จังยายเพ็ญบอกแล้วนะคะทุกคน ต่างคนต่างอยู่เนาะค่ะเนาะต่างคนก็ต่างมีครอบครัวแล้วต่างคนต่างอยู่อย่ามา เบียดเบียนกัน บ่ต้องพ้อกัน ดีที่สุด อย่ามาเลย บางคู่เขาก็สิเป็นหมู่เป็นพวกกันได้อยู่ดอก อันนั้นก็คือยอมรับเขาเนาะค่ะเนาะที่เขาสามารถเป็นหมู่เป็นพวกกันได้แต่ว่ายายเพ็ญน่ะบ่ได้ บอกแบบนี้เลยเนาะค่ะเนาะ จะสว่ามาหาเถอะ จะสว่ามาหยามมาหยังเถอะแม่นสิมากับเมียใหม่ ก็บ่ต้อนรับแม่ค่ะทุกคนค่ะ บ่อยากเห็นหน้า บ่อยากพ้อบ่อยากเจอ สั่งแล้วมันสั่งเขากระดูกดำพวกนี้ค่ะทุกคนยายเพ็ญเนาะค่ะเนาะ หอม ใส่หอมหลายเลยยายเพ็ญเป็นคนที่แบบเฮ็ดกินนี่ใส่เครื่องเทศหลายแห้งเลยค่ะทุกคนค่ะ หอมก็ใส่หลายผักอีตูก็ใส่หลายเนาะค่ะเนาะ หอมใส่แบบเป็นกำเลย เป็นผักไปเลย อันนี้ยายเพ็ญก็ล้างแล้วเนาะค่ะเนาะ อีตู้ได้ทีนี้ เยอะเลย ผักยายเพ็ญหลายแฮง ใส่หม้อน้อยซ้ำเนี่ยชุดนี้ ยังว่าได้ใส่น้ำปลาร้าเลยเป็นเดือนละติ แก๊สยายเพ็ญหัวเนี่ย มันบ่แห้งปานใดไหมค่ะทุกคนค่ะยายเพ็ญเลยมาใส่หัวนี่เนาะค่ะเนาะหัวนี่มันแห้ง เดี๋ยวให้ไก่เปื่อยจักหน่อยก็สิใส่ ผักกับงูเงี้ยวเลยเนาะค่ะเนาะ กินกับหลานสองคนนี่แหละ เรื่องที่เฮ็ดกินจังซี่ก็หลานก็บ่กิน หลานเขากิน มีเรากินอยู่หลานเขาก็กิน กินมาแต่โรงเรียนแน่ซื้อนั่นซื้อนี่ซื้อลูกชิ้นจังซี่ไหมค่ะทุกคนค่ะซื้อลูกชิ้นแน่เนาะค่ะเนาะ บางมื้อที่เขาไปโรงเรียน บางมื้อเขาก็กินน้ำอยู่ แต่มื้อใดเขาไปโรงเรียนเขาก็ซื้อของมาจาก ตลาดเนาะค่ะเนาะเจนมาเขาก็ว่าอิ่มแล้ว <laughs> ยายเพ็ญก็กินผู้เดียวเนาะค่ะเนาะ พูดถึงผู้หญิงเฮานี่ลำบากเนาะ มีผัวมีลูกเฮาก็ต้องมาอุ้มท้อง อุ้มท้องส่วนลูกเฮาสิออกมาตักใส่เวลาแต่9 เดือนส่วนเฮาสิเลี้ยงมาใหญ่ ผู้ชายบ่ได้หยังเลย ท้องก็บ่ได้อุ้ม บางคนก็ความรับผิดชอบดีอยู่ดอกว่าก็บ่ได้ว่าตีรวมดอกเนาะ เน้นผัวเก่าเจ้าของนี่ล่ะ <laughs> เนาะค่ะเนาะ เน้นผัวเก่า เจอจังผัวเก่ายายเพ็ญเนี่ยบ่ได้เรื่อง ความรับผิดชอบก็บ่มี ว่าสิเลี้ยงใหญ่มาใหญ่ จนฮอดปานนี้เนาะส่วนสิเรียนจบเนาะโอ้โห บ่ธรรมดาเลยค่ะทุกคน ส่วนลูกเต้าสิเรียนจบ อยู่ๆแล้วว่าเอ้าลูกเต้าได้เฮ็ดงานแล้วแล้วว่ามาขอเงินเพิ่นน่ะเอ้ยมันละศูนย์เด้ FC ว่ายายเพ็ญก็บ่ต้องอันซีเรียสว่าเสียสุขภาพจิตทุกคนมันก็อดบ่ได้แล้วมันสูนมันได้ยินมันก็สูน <laughs> คนมันบ่อันนี้กันเนาะค่ะเนาะ <laughs> คนมัน <laughs> บ่กินเส้นกันอยู่แล้ว FC ถามมาแบบนั้นเนาะค่ะเนาะยายเพ็ญก็ตอบเลยค่ะเด้อ บ่ต้อนรับดอกอย่ามาเลยไม่ต้อนรับสิมาในกรณีแบบใดก็ตามสิพา เมียใหม่มาหรืออิหยัง ตั้งใจมายามไปทางการอิหยังก็ตามอย่ามาเถาะฮอดป่านนี้แล้ว บ่ต้อง สอรอมาหรอกเนาะค่ะเนาะ ลูกเฮาจนใหญ่จนได้ทำงานไหนคิดสิมานั่นมานี่มาหามาหยังนี่โอ้ยอย่ามา สิมาอีหยังในเวลานี้ แต่แค่นี้ก็ฮู้แล้วนี่ อยากได้แต่เงิน ตู้หลายแต่ว่ายายเส้นยายเพ็ญใส่บ่หมดดอกค่ะนี่ใบบักหูดเนาะค่ะนี่เป็นได้มาแต่สวน ให้ ไก่มันเปื่อย ก็สิใส่บักงูเงี้ยวเลย แต่ว่าลูกสาวเรียนจบแล้วเนี่ยโอ้ยายเพ็ญก็โล่งสบายอกสบายใจหลาย ภูมิใจเนาะ ภูมิใจ ที่ลูกที่เฮาเลี้ยงมาจนลูกเฮาใหญ่ ลูกเฮาได้เฮ็ดการเฮ็ดงานมันภูมิใจเลยค่ะทุกคนค่ะ ใส่เกลือสักหน่อย ผงนัวสักหน่อย บัดนั้นจังสิใส่ข้าวคั่วเนาะค่ะเนาะบัดปรุงเนาะค่ะเนาะ ทุกคนอุ้ยคุยเพลินเลยยายเพ็ญยายเพ็ญก็บ่ได้กินโชว์หยังเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็มาทักมาทายกับบรรยากาศยามมื้อแลงล่ะค่ะทุกคนค่ะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่ล่ะค่ะ อ่อมไก่เนาะค่ะเนาะ อ่อมไก่กินกับข้าวเจ้าหอมมะลิฮ้อนๆข้าวใหม่ค่ะทุกคนเข้ากัน คลิปหน้าพอกันใหม่ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพนะคะขอให้มีแต่ความสุขค่ะสวัสดีค่ะ เสร็จแล้วอ่อมไก่ อ่อมไก่ใส่บะงูเงี้ยว ใส่ ผักอีตูผักชีลาว โอ้ยหอมห่วยๆหอมข้าวคั่ว มันเด้อค่ะเด้อ กินข้าวแลงนำยายเพ็ญ อ่อมไก่ ใส่ผักเต็มหม้อเลย อร่อยอร่อย